สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ ในสวนน้อยร้อยอย่างนะครับทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านๆกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับวันนี้มาดูไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับสายรุ้งด่างนะครับ แต่ว่าผมได้มาในนามของทรัพย์ไหลมานะครับต้นนี้นะครับสวยมากๆเลยนะครับได้มาจากไร่ผักหวานครูแดงให้มาปลูกนะครับ สวยจริงๆนะครับเป็นไม้ดอกไม้ประดับแล้วน้องเนี่ย ขยายพันธุ์เร็วมากผมเอามาแค่กำมือเดียวนะครับนี่ แบ่งปันนะครับเพื่อนๆไปหลายคนแล้วนะ นี่เป็นกระถางใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม ย้อยเร็วมากนะครับ ทรัพย์ไหลมานะครับผมก็เป็นไม้มงคลนะครับอีกชื่อหนึ่งนะครับที่น่าปลูกแล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับผม รดน้ำ อาทิตย์ละครั้งยังได้เลยนะครับ ปลูกแล้วทรัพย์จะไหลมาจริงไหมนะครับไม้มงคลเนี่ย ก็ เป็นชื่อมงคลนะครับเป็นสิ่งที่ดีงามแต่ว่าถ้าเราปลูกต้นไม้แล้วเราไม่ทำมาหากินนะครับทรัพย์ที่ไหนมันจะไหลมานะครับเราก็ต้องทำมาหากินใช่ไหมครับท่านผู้ชม แต่ว่าต้นไม้มงคลนะครับ เราปลูกไว้เพื่อความสวยงามความสุขและก็ชื่อเป็นสิริมงคลนะครับเป็นกำลังใจนะครับปลูกไว้ฟอกอากาศเนาะปลูกไว้ฟอกอากาศเป็นไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับ สวยๆนะครับตั้งไว้หน้าบ้านนะครับผม <laughs> สวยๆ นี่นะครับทรัพย์ไหลมาหรือสายรุ้งนะครับสายรุ้งด่างนะครับผม ผมไปเคยเห็นอีกสายพันธุ์หนึ่งจะเป็นแบบด่างขาวม่วงสวยมากครับแต่นี้เป็นสีเขียวนะครับ สวยนะครับ เลี้ยงง่ายครับท่านผู้ชม ต้นเล็กๆนะครับน่ารักตะมุตะมินะครับเอาไปใส่กระถางเล็กๆแล้วแขวนโชว์ก็ได้นะครับผม ขอบคุณที่มารับชมสวนน้อยร้อยอย่างกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับทำกินทำขายบ้านๆนะครับกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและพบกับจ๊ะเอ๋ Channel ในคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปนี้ก็มานำเสนอนะครับสายรุ้งด่างนะครับผม น่าปลูกนะครับใครยังไม่มี จ๊ะเอ๋แบ่งปันฟรีได้นะครับท่านผู้ชม ครับค่าจัดส่งค่ากล่องนะครับเพียง50 บาทเนาะเดี๋ยวจ๊ะเอ๋จะจัดให้ไปเลยนะครับ ค่าส่งค่ากล่องทัก LINE ID 0850084591 นะครับ หรือจะ Facebook สุรชัยมนวังก็ได้นะครับโทรก็ได้นะครับแต่มันไม่ค่อยสะดวกรับสายนะครับ 0926143542 ครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ